ฮัลโหล เราก็มาเดินฝั่ง แปลงรองเท้านารีลูกผสมใหม่นะจ๊ะ อันนี้คุณป้าเขาแนะนำมาให้มาดูเลยว่าดอกเขาน่ารักมาก นี่ ดอกน้องเป็นแบบนี้ ดอกน่ารักนั่ง คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะจ๊ะพ่อไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูสภาพ เหงื่อแตกค่ะแล้วนั่งอยู่กับพื้นค่ะเพื่อต้องการจะถ่ายดอกตัวเนี้ย เพื่อต้องการจะถ่ายดอก เพราะดอกเขาอยู่ต่ำนี่ ตัวนี้ เป็นลูกผสมนะจ๊ะลูกผสมใหม่เลยนะดูต้นเขาเต็ม ดูต้นเขาเยอะแยะเลยเนี่ย น่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นไปดูเหลืองกระบี่กันดีกว่า เรามาดูเหลืองกระบี่กันบ้าง นี่ก็จะเป็นแปลงเหลืองกระบี่นะจ๊ะ นี่ดูดอก เหลืองกระบี่เป็นรองเท้านารีที่เลี้ยงง่ายเลยนะ เลี้ยงง่ายชนิดนึงเลย ดูออกดอกเต็มเลย น่ารัก เหลืองกระบี่เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงไม่ยาก นี่ฝั่งนี้ก็มี นี่ เต็มแปลงเลยดูสิ โอเคบ๊ายบายจ้ะพอแล้วน้องเหนื่อยร้อนรอคลิปไปนะ